สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เสียรายเลย
เปิดมาก็เห็นโลดพี่น้องเอ้ยน้องมอดแล้วก็ปลาแล้วก็ตีนไก่
ตีนไก่มัน
งานหยังมอดนี่
ไอ้ตัวนี้เฮ็ดให้เขาไว้กินเหมาะมื้อแลงนี่
เฮ็ดกินมื้อนี้หรือเฮ็ดกินมื้อใดมอด
อาสิมื้อนี้มื้อแลงนี่แหละ
มื้อนี้หรือมื้ออื่นปะ
กินมื้อแลงแล้ว
เออมื้อแลงแหน่มื้ออื่นแหน่บ่ น้องมอดก็สิไปกรุงเทพมื้อใดเฮ้ย
ฮะ
สิไปมื้อใดกรุงเทพน่ะ
ยังบ่ฮู้ยังบ่ทันถามรถเลย น่าสิมื้ออื่นนี่สิพักผ่อน
สิขี่รถหยังเดี๋ยวนี้
จักรถเมารถยังบ่ฮู้
ในห้างหาม
เอา
ฮะ
ได้แล้วงาน
ได้แล้ว
รถเมาเนี่ยได้ใช่ว่าเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่บัดนี้ไปรถเมา
เนาะ เขาไปต่อรถอยู่มอสิบนะเขาไปต่อใช่อะ
เออก่อนจะไปกรุงเทพก็เลยสิไปมาเพียก่อน
มา อะ
ก่อนไปกรุงเทพก็เลยไปมาเพียก่อน
เขา ไปแล้วว่าวเนาะ
อ่า
ไปแล้วเฮ้ย
ว่ามื้อแลงนะแม่
ว้ายไปแล้วว่าว
ไปบุญมื้อแลงนี้ ผมว่า สิไปบุญมื้อแลงนี้
โอ้
ไปใช้เสา สบายดีพี่น้อง
อยู่ได้วะอยู่บ่ได้ก็อดเอาหน่อยหนึง
รถน้องกันเลย
ว้าตัวเฮาเฮ็ดผู้เดียวไอ้โตโน่น่ะไปเลยไอ้โตโน่นี่
อืม
อืมทางอีเอื้อยอีก
เออ
ตะกี้น่ะเฮ็ดสามคนบ่
บ่เฮ็ดสองคนไอ้โตโน่เฮ็ดสองตีนไปเลย
เต็ม
โอ้รูปแล้วเนี่ยปลากันเลยทิ่มกันเลย
ถิ่มกันอีกแล้วเนาะ
เออทิ่มกันนี่แหละ
โอ้มีแต่แนวถิ่ม น้องมดโดนถิ่มแล้ว เฮ็ดตีนไก่ก็บ่ได้ไอ้โตโน่ถิ่มเลย
ทิ่มกันไหมโอ้ทิ่มกันง่ายๆเลยเนาะ
อืมถิ่มกันง่ายๆเลย
ตีนไก่ก็งามอยู่ตีนไก่
เนาะ
เอ้องามอยู่
ใหญ่
ห้ามห้ามห้ามไปเอาโทรศัพท์มาให้ก่อนแน่ๆอันโต๊ะ
สวยอยู่
จับดีๆเด้ออย่ามันตกเด้อ
โอ้ว่างอัน
โต๊ะโต๊ะข้างรถลุงนะ
เอองามสวยอยู่
งามเลยก็ตีนใหญ่ดี
ตัวหนึ่งกับภูเขาก็เป็นแห้งข้าวใส่น้ำเกลือ
ยังขาวเหรอ อวบๆเลย อวบๆขาวๆเลย
กินกินมัน
บ่ย่างบ่ได้สับเล็บเนาะบ่
บ่ต้องซับแล้ววะ
อืมไปว่าเลย
จากได้ยินอันไม่สอนไม่สอน
เราบ่ให้ซับบ่
ตักแน่
เราไม่ต้องซับ
อันนี้เด้ซะ
เขาจะเอาออกเอาออกแล้วเลย
กุ้งเนี่ย
น้ำมันซับได้เกี่ยวคัดเอารถ
เราเสกเกลือลงกี่เอ้ย
น้ำมัน
เขาเสร็จกินแมลงนำบ่เนี่ย
จับ ไม่ไม่ทราบคือกัน
อีตัวละเมื่อแล้ว
คันเฮ็ดกินตัวนี้ก็
ฮะ
เทออกแล้วใส่ถุงใส่ตู้ไว้
เออน้ำมันอีตัวน่ะ
เอาเสียงลงหน่อยเด้อเวีย
เออพี่หามามาพี่มาไปเบิ้ง
ปิดก่อนเพลงนะปิดก่อนเพลงนะเวีย
ไปเอาเสียงลงหน่อย
ไปปิดไว้ไปปิดไว้
มันมันบ่
เอาตีนออกเนาะ เอาตีนออกก็ได้นี่งานจิบเลย
แล้วแต่
ย่างนะ
เออเอาออกอยู่ปะ
ย่างนะเพิ่นบอกก็ได้
บ่ออกก็ได้
อ๋อ อ๋อก็บ่ออกซะ
เวลากินอะไรกันเขียวเขียวเขียวกัด
ทางทางยาบ่ทางทางยา
เจ๊ดำ
ออกเลย
เนื้อไก่ข้อยเขามันสุกแล้วเอามาละอันมาสีกมาตำเด้อ
จะต้มบ่เดี๋ยวนี้นะเออ
ต้ม
เปิดดูซะเว้ยนี่นะ อยู่ใช้กระแจนะไปมาเปิดดู
ข้อยสิเมื่อบ้านก่อน ยังหาไก่จักได้บ่ได้
เมื่อกี้บ่ เมื่อกี้บ่ได้ลงบ้านบ่เมื่อกี้ มาแล้วแหม
ฮาม
กินมันกลางคัน
กูว่าบานนี้มึงน่ะไปต่อสายยางมากูสิล้างกุ้งให้นี่
อืมไป
นี่ดึงสายยางมาเลยก็ได้ถึงไหมน่ะ
กูได้ข่าวดีนะ มันบ่แม่นมันบ่ได้
เฮ้ย ได้เท่าไหร่น่ะ
มันบ่ได้เป็นหยังลุงเปิดบ่เป็นนี่นะ
ฮะ
บอก
ดู
เอามาอย่างนั้น
ห้าร้อย
เฮาเลี้ยงอย่างเดียวนะ
สองพัน
ไม่ได้เปิดน้ำยา
มีแต่
สอง
บ่มี
ไม่มัน
แต่เฮาบ่ได้เปิดตรงกลางมันน่ะดิ
ว้าวลี
ไม่ได้เปิดน้ำยามันอ่ะ
สองพัน
ไม่ได้กดน้ำยามัน
โดย เออ
ไม่ได้เปิดไอซีให้น้ำยามันทำงาน
แม่นอันนี้เปิดแต่พัดลมมัน
พัดลม
มันก็เลยฮ้อน
มันจะมีไอซีตัวกลางที่โอ้เอซีหรือไอซีเอซีบ่
ว้าวลีสองพันบอลสองร้อย
โดยนั่นแหละ
ไอเอซีตัวกดน้ำยาให้น้ำยาทำงานอ่ะ
กูใช้ประเทศยืด
แม่น
อืม ว่าไม่ได้กด
ไม่ได้กด
เลยมาแต่ลม
มีแต่ลม
ถึงไหมพี่โล โอ้ได้อีกแล้วสองบาท
แล้วแล้วบ่ปลา
กำลังเยอะ
ร้อยปลาก็แล้ว
หมดแล้วบ่ไปยังกับมัน
แล้วแล้วได้
เออ
เดี๋ยวสิเผาปลากินตอนแลง
ไปเผาต้นนี้โลดเพราะตอนแรกมันก็สุก
เฮ้ยเฮ้ยยืดยืดยืดกระตัวไม่ป้าลูก
โดย
โอเคนี่เหยียบไปนะก้อนหนึ่ง
เอาไปไว้ใช้บัดนี้
โอ้ทำเดียวขึ้นใจเลย
บ่ประดำ
พวกในตู้เย็นเฮือน ตู้แช่เฮือน
คือตู้แช่เฮือน
ยัง ยัง รถเข็นไปหาเอาเลยแหละสิเข็นเอาบ่เฮ้ย
อีกแล้วหัวได้
เข็นเอาเนาะแบกนี่มัน
นั่นแหละเย็ดเย็บเลย
เอ๊ะแบกก็ได้
ได้น้ำมันน้ำเปิดมาก่อน
จะเป็นไง
เอา
ว่ามันเปิด
แบกคนละสอง
รถขี่ขึ้นรถ
อันนี้มันไม่ได้
ถุงสองถุงถุงเด้นี่เสร็จท้ายแบบใหญ่
ก็ได้
โอ้
เลย
ถ้าใช้รถดี
รถเดียวนะ
ได้สนใจ
มันรถเลยบอก
รถดีม ทางนี้สอง ทางหน้าสอง
งาใส่
ยานมันเค็มเพราะว่าใส่เกลือเด้
อืม
เถอะมาหน่อย
โอ้ย
เป็นน้ำข้าวปุ้นบ่มัน
อืม
อ๋อ
บ่มี น้ำมี
อืม
เอออันใกล้ผู้สิชิงนะสิพัดมีบ่ปะสิเฮ็ดน้ำมี
อันเห็นน้ำมีเห็นมีน้ำกินบัดนี้นะ
อืมอืม
เออเฮ็ดมีน้ำ
โอ้ยอัดอะไรเว้ย
บ่อันบ่เฮ็ดมีแหง
บ่แม่นบ่บ่ได้เฮ็ดคือเขาเฮ็ดแต่เก่า
เออ
อันนี้นี่เขามีน้ำมีหมักถั่วดินหยังน่ะเนาะ
เออ
คล้ายๆน้ำมันคล้ายๆน้ำแบบปลาเผาน่ะเนาะ
เพอ
มีหวานนะ
เออน้ำหวาน
เออหวานน่ะ
น้ำมาแต่แท่งบ่โดดเลยอะไร
แต่ไทยเขาเรียกไอ้นั้นแต่ไทยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกมีกะทิอืมให้มันนั่นใส่ถั่วมีถั่วมีไอ้นั่นให้มัน
อืมแม่น ป้าป้าสิเอาตัวใดขึ้นไว้ก็จัดมาเด้อซะเอ้ย ฉันยันมาได้แล้วมันยากได้นี่
เดี๋ยวเขาเกี่ยวไปเบิดเลย
อ่ะ
ยาลูก
อะยายยาย
คือมีแต่ คือมีแต่ขี้มูกเด้อ
กิน
มาใส่น้องเด้ ไก่เด้
ยาลูกรถรถเออเอามา
มาใส่ไก่
น้องด้วยจ้ะ
ฮะ
น้องหรือบ่
ให้ป้าไปนำเด้อบ่ โอ้สิมาเต้นนั่น เลือดแห่บ่ป้าไปป้าไปนำเด้อบ่
พี่น้อง มื้ออื่นสิเป็นงาน
เอาออกด้วยปานี้เหรอเอาซ้ำไหมอ่ะ
งานผูก แขนลุงพี่น้อง
นั่นนะ
ก็ให้เฮ็ดน้ำแน่
มื้ออื่นผูกแขนลุงฮิปกับลุงจีน้อยเนาะ
นอน ตื่นแล้วป่ะนี่ เราไม่เกี่ยวนี่นะ
อืมเดือดไปเลย
อืม
มันบอกออกมามัน
อิหยัง ตื่นแต่เฮิงแล้วแต่ว่า
หรอ
บ่ได้กดตัวกลางมันน่ะเด้เฮ้ยไผมันบ่ขึ้นแล้วมันบ่เย็น
ไม่ได้กดน้ำยา
โดย มี
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
เปลี่ยนแล้วมีตีนไก่มีปลานิลมีลูกชิ้นมีหมึก แล้วก็มีกุ้งพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
กุ้งนาท้องโตกับพี่น้องเอ้ย
อ้าว
อย่างพวก
ตีนไก่คือกันเลยป้าเอ้ย
ตีนไก่กับผู้
ซุปเปอร์บิ๊ก
อิหยังอิหยังลูก
พี่สามตัว
เมื่อวานอารมณ์เย็น
โอ้
เออปลานิลลูกปลานิล
ย ปลาข่อยได้
ไปไปไป
ปลาข่อย ปลาข่อย
ตาหาม
อ้าวรถไป
ปลาไผลูกปลาไผ
ไปไป
ปลาข่อยได้
รถไผ
น่าใช้ไก่ได้ค่ะ
น้องอยู่ในนี่บ่เดี๋ยวนี้เฮ้ย
มาแล้ว
มา
เมื่อ
บ่หันมาติ
เมื่อบ้านแล้วหวะ
ยังบ่ได้มาอยู่บ่
นี่นะปานาบ้านอีนอนนี่
นั่นแล้วเห็นอยู่ตอนมาน่ะเนาะแต่ว่าของว่าข้อยบ่เห็นดอกเห็นแต่ เด็กน้อยว่าว่า
มาแล้วมัน
พี่แคท
ไปหอดแต่ในนี้
ควักมือใส่
มันถูกผักหวานนี่
ของว่าว่าสิไปเดี๋ยวนี้เนาะ ก็เลยพากันมา
ฮะ
โน่ยืนร้อยเลย
นี่พี่น้อง
ร้อยอ่ะ
เมนูแซ่บๆเลย
อากินอะไร
บ่ได้อาสุดๆเลยเอาไปแต่ทำ
ลงว่าไง
ย่าง
เทพจริงเหรอ
กุ้งย่างตีนไก่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดส่วนตำบักถั่ว
ย่างปลานิล
เราคาจุเลย น้ำน้ำปลาน้ำนี่มันคนละอย่างกันเนี่ย แต่คนเยอะขนาดนี้
อิหยังเอ้ย ขึ้นมาบัดนี้รอโอ้ผู้สิลงกรุงเทพนี่
เออลากใส่
ขึ้นมาบัดนี้รอเปี้ยเลยว่าซั่น
รอปูน
คนมันอยาก โม้หั่นนะ
น่า
อยากเทียบอยากเทียบอีกโอ้ย
คน อยากเที่ยวอีกบ่
โตโน่อยากเทียบอีก
ลงนำกันโลดแล้วเฮ้ย
เรื่องลงกัน
ลงนำกันโลด
น่า
ไป
แป้งโลด
ไปเที่ยวกันโลด
ลงตอนไหนจะถึงหน้าดำนาแล้ว เออกระโดด
ป้าลุงว่าให้น้องกรบอกเลขมื้อนี้ฮอดบ่ได้ถ่ายเลยป้าลุงเอ้ย
บอกบอก
อิหยังลูก
แม่ในกระเจน
เสิร์ฟ
คือบอกเขาว่า คือบอกเขาไปว่า
โอ้
เลขนั้นมันจะออกหยัง
เออปลาหมึกลงแล้วบัด ยังบ่เห็น
เฮ้อ เลขนั้นมันจะออกหยัง
โอ้ไปเดือนเดียว
เลขสิออกหยังลูก
ไปเดือนเดียวเนาะ
มาผู้ชิ้นมาเล่นน้ำแน่
มันก็อยากให้อากินน้ำแหน่ บ่ได้ก็ชมตู้
ไปเฮ็ดอะไรมัน
มันไป
หึ
น้ำตัวอย่างกัน
อันนี้นะอีย่า
ปลาผมนี่แหละ
นี่เด
เออแขน้ยาวมัน
อย่างนี้
ตอนลุงมาใหม่ๆนะคะ
ยังดำเลย เออ
เบิ่น
แต่ว่านี่แป๊บเดียวขนาดใส่เสื้อแขนยาวก็ยังดำเหมือนเดิมเลย
ย่างกินตอนนี้แหละ ไฟยังบ่ได้ล้าง
ไม่เคยละ ผมก็มาแป๊บเดียวตอนนั้น
ล่างเดียวนี่บ่
ขนาดอยู่แป๊บเดียวขนาดใส่เสื้อแขนยาว
บ่ฮู้ได้
อันนี้นั่นเราย่างเมื่อคืน
เขาเรียกไอ้
ยัง
ที่นี่
เดือนเดือนก็โอ้ยแห้งละไทยนะ
บ่แน่ตีน
ย่างแล้วลวกเมื่อคืนลวก
เกลี้ยง
เราต้องให้น้ำคลอรีนเยอะๆด้วยมันกรุงเทพ
โอ้ย
ไม่จับวะ
สองเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนหน้านี้เนียนกิ๊กเลยเนี่ยแล้วก็ทาครีมเอาไป
อืม
เฮ็ดได้
ย่างตอนแรกนั่นที่กุ้ง
อืมยานะครับ
น้ำน้ำย่อเข่งตีนไก่ไม่แม่น้ำ
กุ้งกับตีนไก่
อย่าได้อยู่
กุ้งกับตีนไก่ย่างแรง
ย่อเข่งตีนไก่มาทำเพียแน่ไว้ไว้
โตโน่อยากรอไหมอยากใส่เสื้อขาวได้ไหม
เฮ็ดเฮ็ดยังสั่นน่ะปะดำ
หึ
น้ำกระปุ้นอีก
หน้าอยากรออยู่
ที่แส่เกลือก่อนสิบนาทีแส่เกลือตัวนี้แส่เกลือแล้ว
หน้ามี
มา
จีพัด
เลโจ้ไม่
ปีหน้า
มีกินแบบเป็นน้ำเลย
ป้าเลยนะ
มีเฮ็ดมีน้ำ
นี่ป่ะ
เออ
มาได้มีมีน้ำ
นะไอ้บอลเนี่ย
บ่ได้พัด เฮ็ดมีน้ำบัดนี้
มีน้ำ
เนาะ ได้เลยเนาะ
แต่
โอ้ยเรื่อง
ไถ ไม่ไถนี่นะไถเครื่องนะรถไถใหญ่นะไม่ใช่ไถเดินตามรางนี่นะ
โลกมีบ่
ได้วาน ไม่ต้องดำให้
เก็บเอาติลูก
เสียเวลาวานเลย
กุ้งเลยย่าง
วานก็ใช้เครื่องพ่นเอา ไม่ต้องเครื่องพ่นอ่ะ ก็จะใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนั่นแหละ ครับอะไรลูก
ตัวมันแห้งก็มีนะ
อะไรครับ
เอาเกลือมาใส่ดู
โดย
น้ำมัน
ไปยังมาและกะ
แม่เก็บขึ้น
มาป้าออกไปบอกเอาเกิด
ใส่เกลือคือใส่ต้นมันจังบ่มุน
สามตัว
บอกได้สิเหี่ยวนะ เหี่ยวแล้วแก้ส่งเด้อเอกเอ้ย
โอ้ย
มาแม่แก้ส่งนะมา
เอาปลาหมึกเทจะนี่แหละเอาลงละ
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยว
ละ เลย
มันจะออกก่อนแล้ว เอาเอาเหี่ยวก่อน ไปไปเนี่ย
คลิปนี้ก็ขอลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สบายดี